สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา
เขามี
รู้เฮ็ดอีหลีมันได้อยู่ได้
ชม อาชีพในฝันนะครับนี่
งานเฮ็ดนะเขาก็เลยปล่อยเขา
นะ นี่ครับผมอาชีพนี้ก็ เป็นอาชีพที่
เอาไปเลย
อาชีพดีเลยนะครับ อาชีพนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูครับนี่
ขายรถ นี่พี่กล้องก็วางไว้นี่เลยนี่พี่ก็วางไว้นี่เลย
อาชีพขายของเก่านะครับผม นี่ตอนนี้เราก็กำลังขนกันอยู่นะครับว่า จะได้ไป
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ดูวันนี้ก่อนว่าจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็ ถูกใจไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับผมตอนนี้เราก็
แค่สายปั่น
เริ่ม
เฮ้ย
ทำการ
กองมาทุกรูปแบบเลยนี่
ขนย้ายนะครับ
ได้
ขนย้ายขึ้นรถแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้
โอ้ยแต่ว่าขึ้นสูงนั่นออกมาน้อย
เดี๋ยวมึงก่อนเตือนมีของกันอีก
โอ้ยของก็ซ่อนเอามันไป
เอา นี่ครับนี่แล้วก็
เอาลงขางนี่ตัวไอ้
ขนจัดครับผม
นี่ขางลงได้อยู่
นี่ เมื่อกี้เราไปรอบนึงแล้วนะครับนี่รอบที่สองแล้วหมานจัดวันนี้หมานนะครับ
มัน
หมานครับวันนี้ มีเซกันบ้างครับวันนี้ดูทรงแล้ว <laughs> เจอสายเติมด้วยครับเนี่ยสายเติม
สายเติม
ยังอันนั้น
คุณยังสายเติม ต่อยสายเติมก้อยไหมต่อยสายเติมก้อยไหม
ก้อยแล้ว <laughs> ก้อยจะวนเข้าก้อยอย่างเดียวเลยนะครับนี่ครับผมอันนี้ก็คอนจัดแล้ว
โอ้ คนกันมากป่ะเนี่ย
ไม่
ที่โอ้เรื่องสั่งเนี่ย
มันลังใครลังมัน
บอสนี่ครับผมเยอะมากนะครับนี่
บ่แม่นพูดถึง
รอบนี้เราน่าจะได้
ไม่อันนี้
บอก
หลาย
อยู่
เข้าใจอยู่
บาทอยู่นะครับ
เพื่อนกันลีโอ
แต่ว่าพูดถึงว่า
โอเคครับ
ลีโอกับสั่งอยู่ร่วมกัน
นี่ครับผมกำลังช่วยกันแบบขึงขังเลยนะครับวันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุดจากงานประจำแล้วก็มา
โอ้
ทำงานเสริมนะครับผม อาชีพนี้ก็
สายเติมก็เติมไป
ใครๆก็ชอบนะอาชีพนี้
เอาอีกขวดนึงเดี๋ยวกำลังเอาว่างมาก่อนเดี๋ยวเติมให้
นี่ครับ
นี่ลีโอเนี่ยลีโอใส่เนี่ย
อยู่นี่กำลังสิเบิด ว่า นี่นาย
เอ้าลัง
บ่ต้องเอามาใส่ขวดพี่สร้างอยู่เอามาใส่ให้
บอแม่ลีโอเขาจะใส่
เอาลัง
อ๋อ
เดินดีให้มันเต็มยังอ่ะ
นี้ขาดครับลังนี้ขาดขวดหนึ่ง
พี่กวางเต็มยัง
ยัง
นี่มาเอาเนี่ย
เอานี่ก่อนเดี๋ยวเติมให้หมดก่อน
นี่
นี่ครับผม
กำลังเติมอยู่
สายเติมครับสายเติม
สายเติมไม่ต้องห่วงนะเต็มแน่ครับลังนี้เต็มแน่ๆเต็มแน่ครับผม
กำลังเติม มันคืนแต่น้อยอยู่
อันนี้เราก็
ไม่มีขวดคืนแต่น้อยเดี๋ยวต้องกิน
กำลังจัดนะครับเดี๋ยวนี้เราก็กำลังจัดวางอยู่
อะไรนะ
น้องเราก็
ไปนี่อะไรเนี่ย
มีน้องนะครับน้องคอยช่วยนะครับ
หอยสายเติมนะครับ
นี่
นี่มาจากโดนยานะครับ
โลนยาโลนยา อันนี้มันต้อง
อันไหนอ่ะ
ปนไปแล้วมันสิบ่
ใส่รถ
มันก็ ปอนได้นะครับอันนี้เป็นเขาตีเป็นรวมไงเขาตีรวมเลยอันนี้
เจ๊ขวดเดียวเลยเนี่ย ตีร่วมพวกนี้มาตีกันนั้นมาตีร่วม
นี่ก็ได้หลายบาทอยู่
นี่สิมันก็ตีร่วมอยู่นี่
แมน
หาว่าไป
นี่อันนี้นะ อันนี้นะ
มันจะใส่นั่นน่ะมันจะใส่นั่นน่ะ
แยกออกได้เจ้าแยก
อันนี้ก็แยกก่อนก็ได้แล้วแต่
แยก
โอเคครับ
ใส่พวก
นี่ครับผม
ลูกน้องเพื่อนน่ะบ่เท่าไหร่หรอก
เราก็มาเก็บ
เจ๊ ดี
แยกก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปถึงร้าน
แต่ไอ้ลูกน้องเนี่ยโอ้โหทำอย่างกับเป็นเจ้าของ
นี่ ครับผม เยอะนะเนี่ย
เห็นว่าเฮ้ยหน่อย อันลูกน้องเพื่อนน่ะเฮ็ดบ่เป็นเจ้าของโรงงานเองหมดเลย
นี่ครับผม เต็มคันรถนะครับนี่
เจ๊แล้วใจดีแล้วนี่น้อยๆแล้วก็ปัดให้นะเครื่องขีดต้องขีดแล้วก็ปัดให้ด้วย
ครับผม
ให้มันเต็มร้อย
รถซิ่ง
ขายได้หลายคนนั่นเนาะแต่ว่าเขาไปขายก็เขาได้หลายกว่าเขาเนาะ
รถซิ่งเมืองอุบลนะครับเนี่ย
เรานิสัยดี
ไปเบิดอยู่บ่เนี่ย
เบิร์ด
นี่ครับ
เจอกันอีก
มีอีกวัน
โอเคครับ
เงินเดือน
นี่เราก็เริ่มมัดแล้วนะครับอันนี้ก็เที่ยงแล้ว
เดี๋ยวสิโมง
เราก็ต้องหากับข้าวก่อน
ก็สบายขยะเงินคักๆเลย
เชฟเราก็ทำการมัด จะเสียงดังหน่อยนะครับปัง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  เสียงดังนิดนึง
โป้งเป้งโป้งเป้งหน่อยนะ
เสียงอาจจะดังหน่อยนี่ก็เป็นเจ้าของนะครับเจ้าของงานวันนี้
โอ้ย พอแล้ว
นี่
มอเตอร์ไม่ได้ เอออันนี้ขายนี่พอดีต่อยเห็นป่ะเนี่ย
อันนี้จะเสียแล้วนะครับเสีย
มันเอามาอีกแล้ว มาแกะมอเตอร์ ผู้กองมัดนี่ให้พ่อหน่อยมัดมีเชือกไหม
นี่โอเค จัดไป
มันเอามอเตอร์มาให้คล่องเลยวะ
ที่มัดปากเจ้าของเลย
ผู้กองคล่องเลยวันเนี้ย
ก็มัดให้มันเป็นถุงๆต้องเติมเปล่า
ไม่เติม มันคล่องมันเป็นเบอร์อยู่
มันเบลอร์หรือยังไง
ว่ามันหนึ่งคล่องเลยเนี่ย
นี่เที่ยงแล้วนะ
ดีๆก็ไปเอิ้นหมอมาเว้ย
นั่งกินเขาเลย
กินเสร็จหรือยังไม่รู้มัน
มันก็กินไหมเนี่ยมาไม่กินไหม
เนี่ยเอิ้นคนคลอง
นี่
มีข้าวเหนียวมีข้าวปลาเดี๋ยวมากิน
นี่
ของแท้นั่น
ข้าวพร้อมพ่อไหม
ของแท้
เกียง รอบนั่นน่ะท้องแดงท้องเดียวเจ้าเขาก็ลอกสองกันเลย
นี่ สู้ชีวิต
พวกเรานี่สู้
พวกเราสู้ชีวิตนะ เราอย่าไปคิด อะไรมากมาย ใช่ไหม ไม่วันนี้ก็วันหน้าแหละ
เดี๋ยวไปกินระวังนั่นน่ะเดี๋ยวกลับมาไม่
ใช่ไม่วันนี้วันหน้าเราก็รวยนะครับไม่ใช่
เอาเม็ดไว้ว่างเลยเหรอวะ
ใช่ไหมอะไร
เราเม็ดไว้สมอง
เราไปแล้วนู่นเราไปย่างไว้ปุ่นแหละ นี่โอเค นี่ครับผม
เฮ้ยไม่มีเสียงสังกะสี
จุกจุก เอาไม่เอาไปด้วย
เนี่ย
ไม่สังกะสีมันปนขวดก็จะว่าเอามันได้ยินเสียงไง
เหรอ แล้วเวลาเขาเทออกเขาก็จะไม่เห็นนี่
ไม่อย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรหรอกเอาปนไปก็ได้แต่พูดถึงว่าเอาอย่างงี้ดีกว่า
เนี่ย ฟังทำอะไร
เอ๊ะเด้อกองแกกกองแกกอยู่เมื่อกี้เอาขวดหาได้ว่าดังก็
เจ้าของงานไปด้วยปะเนี่ย
ไปดิ
ไม่ไปได้ไงฮะ
ต้องไปรับตังค์ เดี๋ยวนาจะไปรับตังค์
หนาไปไหม ไปด้วยก็ได้
หนาไปรับตังค์แต่น้อยเป็นคนเก็บ แต่น้อยไปเหรอเมานะนะ
เบาเบา
ต้อง
ว้าวว้าว
นี่ครับหูนี่เต็มรถนะครับผม
ตึงก่อนนะแต่น้อยไปนะ
ไป
ไม่ใช่เล่นๆครับ
นู่นเขาบดอีกว่ามันบอกต่อย
ฮะ
ไปนู่นเขาก็บด
โอเคครับ
เขากองไว้เป็นภูเขาอุ่นตัวคอยไปเบิ่งไว้แล้วอยู่ทาคิงก้องอ่ะ
นี่ครับผม เต็มๆนะครับนี่โอ้เต็มท้ายรถเลยครับนี่
หอยเปรี้ยวเหรอ
ทั้ง ส่วนมากก็จะเป็นลังนะครับ
กองนะ
ลังเบียร์นะครับ ลังเบียร์นี่เราไม่ได้กินเองขนาดนั้นนะเราก็เก็บมานะครับเราไม่ได้ว่า เราก็มีกินบ้างนะ แต่เราอาจจะไม่กินเยอะ <laughs> เราก็กินนิดๆหน่อยๆนะครับกินบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่นี้เราก็เก็บมาได้เยอะอยู่นะครับนี่ รอบนี้น่าจะได้ หลายบาทอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่ร้านเลยว่ามันจะ ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไปกันเลย ครับเรามาถึงร้านอีกแล้วรอบที่สอง เจ๊บอกมาอีกแล้วนะครับนี่รอบนี้เราก็มี เจ้าของมาด้วยนะเนี่ย
หวาน
ยังกะหวานหวานเจี๊ยบไปหน่อยวะ
หวานเจี๊ยบนะครับเจ้าของก็บอกวันนี้บอกหวานเจี๊ยบใช่ไหม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ห่างเมียไม่ได้เลยนะขี้กวางนะ พ่อเนี่ย
นี่ร้านนี้ครับผม
ห่างเมียนี่หวานเจี๊ยบ
ร้านนี้รับซื้อของเก่านะครับ
เจถ่ายเองด้วยวะ
เดี๋ยววัดนากลับบ้านแล้วอาทิตย์หน้า
มาครับไปลุยกันข้างนอกเลยนี่ครับผม
สายรีวิวให้
นี่ก็เป็นร้านรับซื้อของเก่านะ เจ้านี้
อันนี้ขวดรวม
นี่ตอนนี้เขาก็ กำลังชั่งอยู่นะครับ ได้เยอะเลยนะนี่กำลังขนนะ เชฟ ดู แบบว่าคล่องมากนะครับเนี่ย ไปต่อเลยนะ เดี๋ยวครับดูเปิดดูครับนี่คล่องมากดูพี่เขานะครับ โหอย่างคล่องอ่ะ ว่าไง เราลองไหม
โยหมดเลยพวกนี้
ดู นี่ก็เราก็คัดแยกข้างบนนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวให้เขาคัดแยกข้างในนี่อีกทีหนึ่ง ดูการโยนของเขานะคล่องมากเลยนะครับเนี่ย
จะหน่อยปิดตูดไปวัดอยู่มันมา
เปิด
ปิดวัด
ใช่หรอกเราต้องไม่ปิดตูด
สุดยอดจริงๆเลยนะครับเนี่ย สู้ๆครับผม นี่ก็จะเป็น ตามราคานะผม โอ้ไฮเนเก้นแพงเลยนะ
เออแพง
ต้องซื้อไฮเนเก้นกินแล้วเรา
<laughs> เท่ากันเปล่าว่าห่างกันเยอะไหม
<laughs> นี่ครับผม ฮะ
โอล้วนๆเลยว่ะ
ก็ 3 บาทอะ3 บาทก็อ๋อแต่ว่าเบียร์ไฮเนเก้นก็ได้เรื่องอยู่ นี่ครับ
ที่เท่ากัน
ดูครับผมโคตรคล่องนะครับนี่
ช้างอะธรรมดานะ
ดีโอหมดเลย
เดี๋ยวนี้เท่าเพื่อนแล้ว ขนมซองละ13-14 บาทขนมทองเจี๊ยบเลยอะ หลังไม่ต้องหาซื้อ
สุดยอดครับผม นี่แล้วก็
ยาว00
มีเลขให้เราลุ้นด้วย
เอาไหน เอาไหน
อะไรนะ เลขอะไร
48 48
โอ้
48 48
เมื่อกี้เอา 47ไปแต่น้อยเอา48ไว้
เออ
นะ
มีเบอร์ด้วย
เขียนเป้ไปเลย
เนี่ย
เขียนไว้
จัดไปเลย
เขียนชื่อไว้
เขียนตรงไหน
48 ซื้อมาตั้งแต่ปีใหม่เลยนะเนี่ย
นี่ เขียน
นี่เหรอ
เสื้ออายุตัวเอง
ยัง เลย
เราก็ได้เบอร์หนึ่งนะครับ
แต่น้อย เอามาเติมให้เขาแค่นั้นเลย
นี่ครับผม ร้านนี้เลยนะครับโซนนี้
แต่ถึงก็ว่าโอเคอยู่ดีถึงก็ว่าอยากเก็บอยู่ดิ
ร้านนี้บริการดีมากนะครับผม
แค่ว่าเฮาบ่เรื่องขนาดมีแต่ลังนะ
นี่ครับผมอันนี้
ไหนมีแต่ลังนี่
ขนาดมีแต่ลังนะครับ
700เกือบ800 แต่มีแต่เบียร์นั่นเนี่ย
ขายรอบหนึ่ง อาชีพมหัศจรรย์นะผมเนี่ยขนาดมีลังเบียร์เยอะ
แต่เบียร์น่ะ แกไม่ได้นี่แล้วนะ
นี่ครับติดใส
แกเก็บมาจาก ทีละกระสอบกระสอบอ่ะ
ใช่โห โอเคครับผมเดี๋ยวไป สรุปยอดที่บ้านกันต่อ
ได้เยอะอยู่นะ